เปลี่ยน multi valve แก๊ส LPG นะครับ ถังแคปซูลนะครับ อาการที่ เสียนะครับ อาการที่เป็นก็คือแก๊สแก๊สรั่ว บริเวณ นี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีลูกยางนะครับ เอ้ยคาดว่าน่าจะมี อะไรเข้าไปอุดเศษเศษของ ท่อทองเหลืองนะครับ น่าจะเข้าไปอุดตรง ข้างในนะครับ ทำให้มีช่องว่าง นะครับ มีแก๊สออกมานะครับ ก็ของผม ไป ให้ร้านแก๊สเช็คให้นะครับ ก็เปลี่ยนมันต้องเปลี่ยน multi valve ใหม่นะครับ ก็มาราคาประมาณ สามพัน อัพนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปซื้อถัง แคปซูลนะครับที่มัน ที่หาซื้อตาม Facebook นะครับ ราคาพันบาทนะครับ แล้วมาถอดเอา multi valve นะครับ ถอดเอา multi valve นะครับ ก็มาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มันจะรั่วออกตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงลูกยางตรงนี้มีปัญหานะครับ ลูกยางตรงนี้มีปัญหาทำให้แก๊สซึมออกนะครับ ก็เอาอะไรนะครับ ออกเอา multi valve ถอดเอาแต่ multi valve นะครับ ก็ควรระวังนะครับ เรื่องแก๊สนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ อย่า ถ้าไม่มั่นใจหรือไม่ศึกษาไม่ละเอียดพอนะครับ ก็ไม่ควรที่จะ ทำเองหรอกนะครับ เรื่องแก๊สอันตรายมากนะครับ เราจะต้องไม่ให้มีแก๊สในถังนะครับ ถ้าจะถอดพวกนี้ ต้องเช็คให้มั่นใจว่าเราปล่อยแก๊สออกหมดแล้วนะครับ ถ้าปล่อยแก๊สออกไม่หมดก็อย่าไปยุ่งกับตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะเกิดการ ปะทุออกมาอย่างรุนแรงนะครับ ถ้ามีแก๊สค้างในถังนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ ต้องศึกษาดีๆก่อนนะครับ ต้อง ปล่อย ปล่อยแก๊สออกให้หมดก่อน มั่นใจก่อนนะครับ ว่าไม่มีแก๊สในถังแล้ว ถึงจะสามารถ ถอด ชิ้นถอดชิ้นส่วนพวกนี้ออกได้นะครับ ก็ผมผมก็เปลี่ยน multi valve ใหม่แล้ว ก็ใช้ได้นะครับ ก็ เช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับ ของผม ใช้ได้ครับ เช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับ จริงๆแล้วที่ผมต้องหามาเปลี่ยนนะครับ พอดีผมขันตัวเนี้ย ขันตัวเนี้ยแรงไปนะครับ ทำให้เกลียวมันหวานนะครับ ก็เลยกลัวว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับแรงดันนะครับ ก็เลยต้องหา multi valve มาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ ขันตัวนี้แรงเกินไป ขันตัวนี้แรงเกินไปทำให้เกลียวตัวเนี้ยรูดรูดนะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องต้องใช้ ประแจนะครับ เบอร์ สิบหก จับไว้ก่อน แล้วก็ค่อยขันตัวนี้เข้าไปนะครับ ในกรณีที่ เราต้องการจะขันให้มันแน่น ต้องจับตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็เราขันแน่นเกินไปทำให้ เราขันแน่นเราทำให้ตัวเนี้ย มัน เกลียวมันรูดนะครับ เราต้องใช้ประแจจับไว้ด้วย ก็บางที multi valve ตัวเนี้ย ตัวเติมเข้าไปแล้วปกติมันจะไม่มีแก๊สซึมออกนะครับ ยกเว้นว่าแก๊สค้างในท่อตรงนี้นะครับ ปกติมันจะเข้าได้ออกไม่ได้นะครับ ก็บางทีมันมีอะไรเข้าเข้าไปติดนะครับ บางที วันนี้ ไปเติมแล้วมันมีการซึมนะครับ แต่ ครั้งต่อไปอาจจะไม่ซึมก็ได้นะครับ เพราะว่าเติมเข้าไปปั๊บ เศษฝุ่นเศษอะไรมันอาจจะ เศษเหล็กเศษอะไรมันอาจจะไม่อุดตรงลูกยางแล้วนะครับ ตรงเนี้ย